ทำผลงานให้ดีๆก็แล้วกัน คนไทยเชียร์ทีมนายเยอะ นายก็รู้นี่ถ้าแพ้จะโดนด่าแค่ไหน
ไม่มีปัญหา ถ้าอังกฤษตกรอบ คงได้ไปช่วยทำอุปกรณ์แน่นอน แม่งกูได้ไม่ทั้งวันเนี่ย
พากย์นรกตลกเบรคแตก EP 26 ซิ่งเกินพิกัด ให้เสียงภาษาไทยโดยพันธมิตร ฟาสเก้าเนี่ยเขาปล่อยฉันไฟกับวินดีเซลกันโครมครามนั่นยังอุตส่าห์ตามมาให้ฉันแก้ปัญหาอยู่ได้นี่เตะยูโรคนเดียวไม่ได้หรือไงถึงต้องมาลำบากฉันเนี่ยฮะเคน
โอ้ยฟาสก้าก็หนีโควิดไปฉายตั้งสิ้นเดือน พี่ว่างๆก็มาช่วยผมซ้อมบอลยูโรหน่อยดิ คนไทยเชียร์กันเยอะเลยนัดแรกซะด้วยนะ เดี๋ยวช่วยอุดหนุนหลุยส์วิตตองกับเมียพี่เลย
พี่ไม่มีลุยวิตตองมีแต่นีก้อนโตเว้ยไม่มีอะไรขายแล้วเคนหมดโตเดี๋ยวต้องมารับเล่นหนังเนี่ยมาโทเอาเป็นว่านายต้องมีสมาธิสติอยู่กับตัวถ้าไม่อยากโดนช้อนแกงมันต้องแรงด้วยฝีมือ
ผมน่ะไม่อยากโดนแทงไปโผล่โรงพยาบาลไม่อยากคลานไปงานบวชไม่หลุดไม่หลงไม่อย่างนั้นจะหลอนเหมือนคลิปนี้ไม่เชื่อดู
หม่อมย่าพร่ำสอนเสมอว่าเมื่ออยู่กับคนหมู่มากให้มีมารยาทงามๆขอโทษนะครับ ขออาศัยไปด้วยคน
ได้ครับเชิญเลยครับมีที่ว่างครับสบาย
ขยับให้เขาหน่อยขยับให้เขาหน่อย
ขึ้นเลยนะครับ
ครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับเชิญเชิญเชิญ
งั้นขอนั่งตรงนี้นะครับ
ได้เลยครับแม่
พ่อแม่สอนเสมอว่าเวลาขึ้นบ้านใครให้ถอดรองเท้า <laughs> ผมมารยาทงามครับ
ครับดีครับดีครับแค่เป็นห่วงว่าตอนมึงลงมึงจะเดินยังไง
ก็ใส่รองเท้าเดินสิครับ
มึงมั่นใจอย่างนั้นนะสรุปว่าหมาคาบรองเท้ามันไปแดกเรียบร้อยแล้วรับปากฉันได้ไหมว่านายจะไม่เป็นคนอย่างนี้
อ้าว
รับรองเลยว่าผมจะไม่มีมารยาทถึงขนาดลืมเครื่องหุ้มเท้าและผมพร้อมยิงให้อังกฤษเข้ารอบลึกไม่ให้อายทีมชาติอื่นเข้าในยูโรนี้อย่างแน่นอนครับ
อะไรของมึงวะเนี่ยแกเร็ธโรงหนังยังไม่ทันจะได้เปิดดีให้กูตีกับจอห์นซีน่าเสร็จก่อนแล้วค่อยตามไปช่วยไม่ได้หรือยังไงกันวะมึงใจเร็วกว่าหนังฟาสอีกนะ
ก็มาช่วยวางแผนหน่อยก็ยังดีนะดอมเพราะตัดตัวออกทีนะโคตรลำบากใจเลย อย่างใช้เอลินการ์ดเนี่ยตัดก็กลัวมันต่อย
มันต่อยมึงก็เอาหน้ารับสิ อย่างแรกเลยนะเรียกแบ็คขวามาตั้ง4 คนนี่มึงเอาไปเตะบอลหรือว่าไปถมที่วัดกันแน่วะกะจะไม่ให้ปีกลงเลยหรือไงไอ้แกเร็ธ
เน้นบอลโยนสไตล์อังกฤษแท้ๆไงเล่า เปิดบอลไปเดี๋ยวก็มีคนยิงประตู
กูไม่อยากจะเชื่อลมปากเลยว่ามันไม่ง่ายเลยนะมึงจะทำได้เหรอ
กูมียอดปรมาจารย์ที่ทำให้ทุกอย่างบนโลกง่ายกว่าเดิมมาสอนไม่เชื่อมึงลองดูดิ
โอ้ชีวิตนี้บรรลัยเหลือเกินแมสติดในหูแก้วออกมาออกมาออกมานี่แค่นี้ได้แมสมาใส่เรียบร้อยแล้ว
ไม่มีสมองเลย มึงไปทำลายแก้วทำไม ก็แค่ดึงแมสออกจากหูแก้ว แล้วมึงก็เอาแมสมาใส่หูมึง แค่เนี้ย มึงจะทุบแก้วหาพ่องเหรอ ต้องให้สอน
วิธีคนฉลาดครับนี่เมื่อแก้วไม่มีหูเราก็ใช้วิธีจักสานแบบโบราณแต่นานมาเราก็ได้แก้วที่มีหูแบบคนฉลาด
ฉลาดในเรื่องโง่สิมึง มึงจะกินน้ำใช่ไหมมึงก็รินน้ำใส่แก้ว พอรินเสร็จมึงมีมือนี่มึงก็หยิบแก้วมือมึงไม่ด้วนมึงก็ยกแก้วน้ำดื่มเข้าไปทำไมจะต้องไปเสียเวลาสารต้องให้สอนเถอะศาสตร์
<laughs> เก่งมากพ่อสำลีเม็ดในคนนี้โคตรอัจฉริยะเลย
อืม อืม
<laughs> เอาอย่างนี้ก่อนที่จะไปนะทำผลงานให้ดีๆก็แล้วกันคนไทยเชียร์ทีมนายเยอะนายก็รู้นี่ถ้าแพ้จะโดนด่าแค่ไหน
อืม ไม่มีปัญหาถ้าอังกฤษตกรอบคงได้ไปช่วยทำอุปกรณ์แน่นอนแม่งกูได้ไม่ทั้งวันเนี่ย
กด See First เพื่อไม่ให้พลาดตอนต่อไป ติดตามพากย์นรกสุดฮาพร้อมคอนเทนต์วาไรตี้มันๆได้ที่ไลน์แอดพากย์นรก และกด Subscribe ได้ที่ YouTube ช่องพากย์นรก Channel